แจ๊ส ชวนชื่นโดนจับได้นอกใจภรรยาสำนึกผิดยกมรดกให้ทั้งหมดเปิดใจกับเจนนิเฟอร์คิมในรายการถึงเรื่องราวชีวิตครอบครัวกับศรีภรรยาแจงปุณณาสาคิมบอกว่านึกในใจถ้าถามไปบ้านจะแตกไหมได้ยินว่าล่าสุดภรรยาจับได้ร้องไห้เหมือนหมาแจ๊สบอกพูดได้หมดไม่มีอะไรจะเสียไม่มีภาพลักษณ์อะไรเมื่อถามว่าเวลาภรรยาจับได้ล่าสุดทำไมร้องไห้เหมือนหมาแจ๊สตอบว่าเขาเรียกว่าน้ำตาจระเข้ร้องไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปกัดใหม่น้ำตาลูกผู้ชายมันจะไม่ค่อยออกกันทุกคนเราร้องเมื่อไหร่การแสดงเราดีประดุจเราเป็นศิษย์หม่อมน้อยเขาก็ต้องเชื่อเราที่ร้องไห้เพราะรู้สึกผิดจริงๆที่เราไปนอกใจภรรยาถามว่ากี่ทีแจ๊สบอกว่าคนเดียวแต่สองทีถามว่าเซียนขนาดนี้ทำไมโง่ให้เขาจับได้แจ๊สบอกว่าฉลาดกับเจอฉลาดกว่าแต่เขาฉลาดกว่าเท่านั้นเองถามว่าพลาดจุดไหนเรียกว่าเป็นความเผลอไผลพร้อมทั้งบอกผู้ใจทั้งหลายว่าต้องพูดคำนี้เลยสองอย่างถ้าจะเจ้าชู้อย่ามีเมียถ้ามีเมียก็อย่าเจ้าชู้เวลาโดนภรรยาจับได้ตอนนี้ทรัพย์สินมรดกทั้งหมดโอนเป็นชื่อภรรยาแจ๊สบอกว่าก็ยอมมันก็จริงของเขาเราจะไปแย้งทำไมผมเข้าใจโลกเราเลิกเขาไปโดนแน่สังคมประณามแต่สุดท้ายเราทำงานได้แต่เขาทำไม่ได้เจนนิเฟอร์คิมตอบกลับว่าไม่เกี่ยวหรอกว่าเขาจะทำงานได้หรือไม่ได้เขามองถึงเพื่ออนาคตของลูกมากกว่าแจ๊สพูดติดตลกมันจะเอาทุกอย่างจากผมไปคิมแซวว่าเขามีแต่สามีแห่งชาติแต่แจงเป็นศรีภรรยาแห่งชาติแจ๊สรีบแย้งในทันทีใครสามีแห่งชาติไม่รู้แต่รางวัลสามีเยี่ยงทาสผมแน่ๆขอขอบคุณข้อมูลจาก socialnewupdate.com ขอบคุณค่ะ